นี่แหละครับมาถึงคู่สามวันนี้นะครับชกในพิกัดน้ำหนักหนึ่งร้อยสิบสองปอนด์นะครับ ไฟแดงก็คือรุ่งวิทยานะครับลูกเจ้าแม่ไทรทองพูดถึงว่าลูกเจ้าแม่ไทรทองเนี่ยโอ้โหในอดีตนะมีตำนานเลยนะ วันนี้มาดูนะครับรุ่งวิทยาลูกเจ้าแม่ไทรทองน้ำเงินเพชรซิงเกิลนะครับอกิจเกษม
ผ่านไปสองยกนะยังดูไม่ออกจริงๆนะครับมาดูยกนี้เพชรซิงเกิลชิงเดินแล้วนะครับมีแข้งขวานำไปก่อนแล้วก็จะปล้ำในรุ่งวิทยาก็คอยไล่แขนเอาไว้นะครับทำให้ยังตีได้ไม่ถนัด วงนอกนี่สายนี่ถือว่าหนักแรงเหลือเกินนะครับรุ่งวิทยาโอ้โหโดนบิดเหลี่ยมล้มกิ้งลงไปอีกครับ รุ่งวิทยาก็ไม่มีตกใจด้วยรุ่นนี้แล้วนะครับเก่าซ้ายพอหลุดนี่โดนขวาของเพชรซิงเกิลสาโต้คืนทันทีครับ
โอ้โหต่อยกันสะใจได้เสียเลยนะครับโอ้โหซ้ายไปอย่าหมดนะอย่าหมดนะอ่อนเนื้ออ่อนนมอ่อนไข่อ่อนแรงไม่ได้เลยนะครับฝ่ายแดงรุ่งวิทยาน้ำเงินเพชรซิงเกิลโอ้โหนี่แหละครับ
สามยกที่ผ่านมานี่ถือว่าสามยกแห่งคุณภาพเลยนะครับมาเริ่มกันใหม่ในยกที่สี่เพชรซิงเกิลเดินขยับเข้าไปมีหมัดขวาในทิ่มยาวๆไปก่อนแล้วก็จะปล้ำในโอ้โหสับศอกเอาทำท่าจะได้ลุ้นได้เชียร์เหมือนกันนะครับทำท่าจะวูบวาบให้เห็นมาดูนะครับว่าจะทำได้ต่อเนื่องหรือเปล่ารุ่งวิทยาโดนเข้าไปนี่ทำท่าไม่ดีพังงะไปเหมือนกันเพชรซิงเกิลนี่ได้ใจแล้วนะครับเบียดเข้าหาเลยครับตอนนี้
เอาชนอย่างเดียวดับเครื่องชนเพชรซิงเกิลมันต้องอย่างนั้นนี่แหละครับ True4U มวยมันมันสุกมันต้องมันอย่างนี้โอ้ กวักไปกวักมากวักมากวักไปแล้วนะครับอะไรๆก็เกิดได้เอามาดูแดงรุ่งวิทยาน้ำเงินเพชรซิงเกิลเอาลุยดับเครื่องดับเครื่องสิครับดับเอาซ้ายไป เอาดอกหนึ่งแล้วเอาขวามาเอาอะไรกระชากมา เอา รุ่งวิทยานะครับแดงเพชรซิงเกิลมามาลุยลุยอย่างเดียวเอาเอาอย่ารับเยอะสิอย่ารับเยอะสิอย่ารับเยอะสตังค์ได้แต่ว่าแข้งอย่ารับ
โอ้โหหนุ่มโบ๊ทมาดูครับมาทำท่าสถานการณ์จะพลิกไปพลิกมาเลยครับนี่ครับโอ้โหใต้ตาขวามาบอบช้ำเยอะพอสมควรครับพี่
เอาแอนตาซินแล้วไงแอน
โดน
แจกแจกครับเข็มละห้าร้อยบาทครับ
ตาซินแล้ว อ่า
โดนเข้าไปโชะเดียวนี่สถานการณ์เกมนี่จะเปลี่ยนหรือเปล่านะครับเอาละครับยังถือว่ายังคู่ขี้สูสีกันอยู่ยกนี้นี่มีอะไรต้องงัดออกมาให้หมดแล้วนะครับเพชรซิงเกิลทั้งหมัดทั้งศอกนะครับวงไหนนี่จะไปปล้ำตีก็ยังตีได้ไม่ถนัดรุ่งวิทยาก็เก๋าเหมือนกันเลยครับมีการไล่แขนกดแขนเอาไว้ดูนะครับเดินขยับเดินช้านี่จะโดนซ้ายนะครับโอ้เบียดล็อกเอาไว้เลยครับ
เอาต้องต้องต้องหาเรื่องอย่างเดียวแล้วหาเรื่องทะเลาะอย่างเดียวนะครับน้ำเงินเอา เพชรซิงเกิลนะครับต้องลุยอย่างเดียวเลยทีเดียวรูยาแกซ้ายซ้ายนี่พี่เลี้ยงโบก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 แล้วชูนิ้วชูนิ้วแสนหนึ่ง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 เอาชูนิ้วด้วยนะโบกแล้วชูนิ้วด้วยเอาอะไรยังเกิดได้ยังเกิดได้
โอ้ย อ่ะต้องทำให้ได้เหมือนต้นยกสี่ครับมาหมัดศอกหมัดศอกโอ้แต่ว่าตอนนี้ รุ่งวิทยายกที่แล้วโดนมานี่ตอนนี้แม่รู้แล้วครับว่าจะประมาทจะหลวมไม่ได้ครับมาจังหวะหมัดศอกของน้ำเงินน่ากลัวเลยครับ
ดูว่าเพชรซิงเกิลเองก็พยายามเร่งนะครับเวลาทำได้นี่โอ้โหแฟนมวยนี่เฮกันสนั่นเอาวงในเริ่มจะตีได้เอาสถานการณ์ในเวทีก็กลับมาคึกคักอีกครั้งแล้วครับตอนนี้
เอาลุย ต้องลุยอย่างเดียวนะครับเอาไม่ไม่ไม่บุกแล้วเอาเอาใบสุดท้ายไปไหนอ่ะไปไหนไปแดงเลยนะครับโอ้ ไปที่รุ่งวิทยานะครับลูกเจ้าแม่ไทรทองเป็นฝ่ายชนะเพชรซิงเกิลไปนะครับโอ้โหแบบ เส้นจะแดงผ่าแปดเหมือนกันนี่